ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิต ตำบลรังสิต อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ร่วมกับกศน.อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี จะจัดโครงการอบรมทักษะการคิดแบบสเต็ม ศึกษาผ่านโครงการ โดยมีนายสุชีพสุนทรสอน ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิต ประธานในพิธี พร้อมด้วยนางสุทธิรักษ์พุ่มสวัย ผู้อำนวยการกศน.อำเภอลำลูกกา นางสาวสาวลักษณ์พิมพ์ภูลาชครูชำนาญการพิเศษ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิต และคณาจารย์กศน.อำเภอลำลูกกา และนักศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คนเข้าอบรม ด้านนางสุทธิรักษ์พุ่มสวัย ผู้อำนวยการกศน.อำเภอลำลูกกากล่าวว่า การจัดงานในครั้งนี้ ตามที่สำนักงานการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย มีนโยบายในการเรียนการสอนโดยส่งเสริมให้มีการจัดการเรียนการสอนแบบสเต็มศึกษา สเต็ม Education โดยการบูรณาการความรู้ด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตสู่การประกอบอาชีพ ประยุกต์ใช้ในการทำงาน และเป็นแนวทางในการสร้างแรงงานให้มีศักยภาพ และรองรับยุทธศาสตร์ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ของรัฐบาลในปัจจุบัน ในการขับเคลื่อนประเทศเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจสำหรับกศน.อำเภอลำลูกกาได้ตระหนักถึงความสำคัญของการจัดกระบวนการเรียนรู้ โดยได้จัดโครงการอบรมทักษะการคิดแบบสเต็มศึกษา เพื่อพัฒนาทักษะการคิดแก้ไขปัญหาในการคิด แก้ไขปัญหาการคิดริเริ่ม สร้างสรรค์ นำไปสู่การสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ของนักศึกษาต่อไป
ความรู้ทางด้าน STEM Education ลงไปสู่นักศึกษาในระบบนอกระบบแล้วก็ประชาชนทั่วไป สำหรับในส่วนของการศึกษานอกระบบที่ ศูนย์การศึกษานอกระบบและอัธยาศัยอำเภอลำลูกกาจัดอยู่เนี่ยก็เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ทางทางศูนย์เนี่ยได้ให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความไว้วางใจพวกเราที่จะจัดแล้วก็ให้เด็กเนี่ยนักศึกษากศนเนี่ยได้มาทำกิจกรรมโดยโดยมีกิจกรรมที่ให้ลงมือปฏิบัติให้ความร่วมมือ แล้วก็ให้ให้ใช้ทักษะการคิดแบบ STEM Education นะครับ โดยมีวิทยากรที่เป็นอาจารย์ของเราคืออาจารย์สวรักษ์ ภูราชที่เป็นผู้จัดในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
ขวัญชัยวาจาพารวย รายงาน ที่หอวัฒนธรรมนครบาลเพชรบูรณ์ ดอกเตอร์เสกสรรนิยมเพ็ง นายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์ มอบหมายให้นายนราวุฒิกุณาคำ รองนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยนายภาสพลไกรเกต ผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลเมือง ร่วมมอบเงินรางวัล เกียรติบัตรและโล่รางวัล ให้กับนักเรียนที่ได้รับรางวัลการประกวดคัดลายมืองามตามอย่างไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อให้นักเรียนแสดงความสามารถของตนเอง และคัดลายมือได้ถูกต้องตามแบบกระทรวงศึกษาธิการ ตระหนักถึงความสำคัญของลายมือ และมีรูปแบบการคัดลายมือที่เป็นไปแนวเดียวกัน นักเรียนรู้จักรักในภาษาวัฒนธรรม และเอกลักษณ์ของชาติ โดยแบ่งการประกวดออกเป็น สอง ระดับ คือในระดับปฐมวัยจำนวน เก้า โรงเรียน และในระดับชั้นประถมศึกษา ป หนึ่ง ถึง ป สาม จำนวน สิบเอ็ด โรงเรียน มนสิชาคล้ายแก้ว รายงาน นายบัณฑิตเทวีทิวารักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมหลักสูตรพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ มีนายชัชวัฒน์ ณ สงขลา คลังจังหวัดสระบุรี และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านพัสดุของส่วนราชการ และรัฐวิสาหกิจในจังหวัดสระบุรีเข้าร่วมอบรมเพื่อให้การดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ มีกรอบการปฏิบัติงานที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน โดยการกำหนดเกณฑ์มาตรฐานกลาง เพื่อให้หน่วยงานของรัฐทุกแห่งนำไปใช้เป็นหลักปฏิบัติ โดยมุ่งเน้นการเปิดเผยข้อมูลต่อสาธารณชนให้มากที่สุด เพื่อให้เกิดความโปร่งใสและเปิดโอกาสให้มีการแข่งขันอย่างเป็นธรรม มีการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างที่คำนึงถึงวัตถุประสงค์ของการใช้งานเป็นสำคัญซึ่งจะก่อให้เกิดความคุ้มค่าในการใช้จ่ายเงิน มีการวางแผนการดำเนินงาน และมีการประเมินผลการปฏิบัติงาน ซึ่งจะทำให้การจัดซื้อจัดจ้าง มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล รวมทั้งเพื่อให้เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล มีการส่งเสริมให้ภาคประชาชน มีส่วนร่วมในการตรวจสอบการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐ ซึ่งเป็นมาตรการหนึ่ง เพื่อป้องกันปัญหาการทุจริต และประพฤติมิชอบในการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐ ดำรงชื่นจินดา รายงาน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้รับข้อมูลจากผู้ติดตามว่าได้พบเส้นทางรูปหัวใจอยู่บน Google Map บริเวณพื้นที่ของตำบลหนองแม่ไก่ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง จึงได้ลงพื้นที่ดังกล่าว พบกับนายสถิตวรรณามุก อายุ ห้าสิบแปด ปี เกษตรกรชาวอำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง จึงได้พูดคุยและเปิด Google Map ให้คุณลุงดูรูปหัวใจ คุณลุงสถิตจึงเอาแบบแปลนที่ออกแบบไว้ในกระดาษมาให้ผู้สื่อข่าวดู โดยเล่าให้ฟังว่าก่อนจะมาเป็นเกษตรกร เดิมทีทำงานเป็นวิศวกรโยธาทำงานมาแล้วกว่า สามสิบ ปี ทั้งในและต่างประเทศ จึงมีความเชี่ยวชาญในการออกแบบ และคำนวณค่าที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้าง หลังจากคุณลุงเกษียณตัวเองจากงานประจำแล้ว ก็ได้มาทำการเกษตร โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เพื่อเป็นการแสดงถึงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน จึงได้ออกแบบสวนเกษตรให้เป็นรูปหัวใจ บนพื้นที่ สิบเอ็ด ไร่เศษจำนวน สาม ชั้น โดยแต่ละชั้นจะมีความหมายไม่เหมือนกัน โดยภายในรูปหัวใจทำเกษตรทฤษฎีใหม่ ชั้นต่อมาปลูกไม้ยืนต้น และรอบนอกรูปหัวใจจะตัดทำถนนให้นักท่องเที่ยวนั้นได้มาศึกษาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ แต่โดยรวมจะหมายถึงองค์ความรู้ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงได้พระราชทานให้กับเกษตรกรในความรู้เรื่องหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ ซึ่งคือหัวใจหลักของการทำการเกษตร และเรื่องของธรรมะที่จะนึกถึงการละซึ่งกิเลส จึงเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบสวนเกษตรในครั้งนี้ สุรชัยผลจันทร์ รายงาน
ส่วนตรงเนี้ย มัน
นางสาวชุติมาบุญยประภัสสร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และนายสุวัฒน์เจียระคงมั่น รองอธิบดีกรมการข้าวพร้อมคณะ ได้ลงพื้นที่ให้กำลังใจเกษตรกรตามโครงการนาแปลงใหญ่ และกลุ่มทำการเกษตรอินทรีย์จังหวัดยโสธร โดยได้มีการจัดประชุมเพื่อรับฟังข้อเสนอแนะปัญหาและอุปสรรคในการทำเกษตรอินทรีย์ พร้อมมอบนโยบายและให้กำลังใจเกษตรกรโดยมีนางอังคณาบุญสาม เกษตรและสหกรณ์จังหวัดยโสธรกล่าวรายงาน พร้อมด้วยสำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดยโสธร และส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและให้การต้อนรับ ซึ่งการลงพื้นที่ในครั้งนี้ได้มีการประชุมชี้แจงและมอบนโยบายแนวทางการทำงานเกษตรอินทรีย์ตามนโยบายของรัฐบาล ที่ห้องประชุมข้าวหอมมะลิอินทรีย์ศาลากลางจังหวัดยโสธร หลังจากการประชุมแล้วได้ลงพื้นที่พบปะและให้กำลังใจกลุ่มเกษตรกรรับฟังผลการทำการเกษตรอินทรีย์จากเกษตรกรโดยตรง พร้อมเน้นให้ลดต้นทุนการผลิต ลดสารเคมี เพิ่มการทำปศุสัตว์อินทรีย์เพิ่มเติมด้วย นางอังคณาเกษตรและสหกรณ์จังหวัดยโสธรเปิดเผยว่า ในการประชุมชี้แจงผลการทำเกษตรอินทรีย์ของจังหวัดยโสธร ว่าเกษตรกรจังหวัดยโสธรได้เข้าร่วมโครงการมากกว่าทุกจังหวัด โดยมีพื้นที่ทำการเกษตรอินทรีย์ ณ ขณะนี้กว่า แปดแสน ไร่ มีเกษตรกรเข้าร่วมกลุ่มจำนวนมาก วีรพลบุญเดช รายงาน เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา จุดปล่อยตัวบริเวณหน้าสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ นายธวัชสุรบาล ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันแรลลี่ชมของดีศรีสะเกษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตอนตามรอยพ่อหลวงรัชกาลที่ เก้า ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษจัดขึ้นทุกปี เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนการจัดงานเทศกาลเงาะทุเรียนอาเซียนเทรดแฟร์ สองพันสิบเจ็ด ซึ่งในปีนี้มีรถเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ คัน ผู้เข้าร่วมการแข่งขันประกอบด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พ่อค้าและประชาชนทั่วไป โดยมีนายวิชิต ไตรสรณกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ เป็นผู้กล่าวรายงาน และนำคณะรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษให้การต้อนรับ นายธวัชสุรบาลผู้ว่าราชการศรีสะเกษกล่าวว่า การแข่งขันแรลลี่ชมของดีศรีสะเกษประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบ ตอนตามรอยพ่อหลวงหล่อเก้าเป็นการแข่งขันแรลลี่แบบครอบครัวไม่ใช่แรลลี่แบบการแข่งขันความเร็ว โดยเส้นทางการแข่งขันจะเป็นการชมและสัมผัสกับวิถีของชุมชน สี่เผ่าไทยศรีสะเกษ คือซวย ลาว เขมร และเยอ ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า พร้อมทั้งชิมผลไม้ที่มีชื่อเสียงของศรีสะเกษ คือทุเรียนภูเขาไฟตลอดเส้นทางการแข่งขัน ชัดชัยพรหมาส รายงาน
ยธรรมนะคะ
กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนหนึ่ง ยกขบวนแถลงเตรียมการจัดงานอีสานเอ็กโป สองพันสิบเจ็ด รอบแรกวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ถึงวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ อาคาร Challenger สอง Impact เมืองทองธานี นายชยาวุฒิจันทร ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ในฐานะหัวหน้ากลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนหนึ่ง พร้อมกับนายประเสริฐฝ่ายชาวนา พาณิชย์จังหวัดอุดรธานี นายชาญยุทธจันดี พาณิชย์จังหวัดบึงกาฬ นางสาวสิการเฟื่องฟุ้ง พาณิชย์จังหวัดเลย นางชนทิชาลัดดาวัน พาณิชย์จังหวัดหนองคาย และนายวิโรจน์พิเภก พาณิชย์จังหวัดหนองบัวลำพู ได้ร่วมกันแถลงข่าวการจัดงานอีสานเอ็กโป สองพันสิบเจ็ด โดยมีสื่อมวลชนทุกแขนงเข้าร่วมรับฟังที่โรงแรมริชมอนด์จังหวัดนนทบุรี งานอีสานเอ็กโป สองพันสิบเจ็ด ครั้งนี้คาดว่าจะสร้างรายได้และมีเงินหมุนเวียนไม่ต่ำกว่า หกสิบห้า ล้านบาท โดยงานมีการแบ่งการจัดงานออกเป็น สอง รอบ รอบแรกวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ถึงวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ อาคาร Challenger สอง Impact เมืองทองธานี และครั้งที่ สอง ในวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุดรธานีนอกจากนี้ภายในงานยังจะพบกับดาราศิลปินมากมาย พร้อมการแสดงศิลปวัฒนธรรม รวมถึงสินค้านาทีทองราคาพิเศษ และของรางวัลอีกมากมาย ธรรมรัตน์ อัจฉริยาเลิศวงศ์ รายงาน ที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ตำบลบ้านไร่ อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ นายชูศักดิ์ กรีสาร ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนชาวชัยภูมิ ร่วมกันเปิดงานเทศกาลท่องเที่ยวดอกกระเจียวบาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อย่างเป็นทางการ ท่ามกลางดอกกระเจียวที่กำลังเบ่งบานสะพรั่งเต็มทุ่งกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บนพื้นที่ทางธรรมชาติที่สวยงามตระการตากว่า หนึ่งร้อย ไร่ พบกับความตื่นเต้นบางช่วงเวลาที่มีหมอกหนาสีขาวล่องลอยมาสัมผัส พร้อมความตื่นเต้นบนผาสุดแผ่นดิน บนเทือกเขาพังเหย ที่สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง แปดร้อยสี่สิบหก เมตร มหัศจรรย์ธรรมชาติดอกกระเจียวที่จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียว เบ่งบานชูช่อสีชมพูอมม่วงในช่วงฤดูฝน ระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายน ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสชมสองแห่งคือที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม อำเภอเทพสถิต และอุทยานแห่งชาติไทรทอง อำเภอหนองบัวระเว ช่วงฤดูฝน ระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ห้า หก หนึ่ง สี่ สอง สอง ศูนย์บริการข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยว อบจ.ชัยภูมิ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สี่ แปด หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ หก ทีมข่าวชัยภูมิ รายงาน นายธนาคมจงจีระผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีเปิดงานวันความปลอดภัยสายปฏิบัติการคลังปิโตรเลียมหน่วยธุรกิจน้ำมันครั้งที่ ยี่สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีนายสรันรังคศิริประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มธุรกิจปิโตรเลียมขั้นปลายและนายอรรถพลฤกษ์พิบูลรองกรรมการผู้จัดการใหญ่หน่วยธุรกิจน้ำมันบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนายชเวงศักดิ์พลเยี่ยมนายอำเภอเมืองนครสวรรค์นายปรีชาเดชพันธ์หัวหน้าสำนักงานจังหวัดนครสวรรค์นางสุจิตราหมีทองร่วมให้การต้อนรับนายธนาคมจงจิระผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์มีนายสรันรังสิริประธานเจ้าหน้าที่ได้กล่าวรายงานว่าเพื่อเสริมสร้างความรู้และความเข้าใจเรื่องความปลอดภัยการระงับเหตุฉุกเฉินและการดำเนินการของปตท.ภายใต้นโยบายคุณภาพความปลอดภัยอาชีวะอนามัยและสิ่งแวดล้อมแก่ประชาชนและเยาวชนในจังหวัดนครสวรรค์วันความปลอดภัยสายปฏิบัติการคลังปิโตรเลียมจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ ยี่สิบหก ณ คลังปตท.ทั่วประเทศโดยกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยนิทรรศการและการสาธิตระบบความปลอดภัยต่างๆอาทิการดับเพลิงการปิดวาล์วก๊าซหุงต้มเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินเพื่อเป็นแนวทางให้ประชาชนนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมมอบทุนการศึกษาให้แก่เยาวชนที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์จำนวน สิบแปด ทุนและการมอบกรวยยางจราจรเพื่อความปลอดภัยทางท้องถนนของจังหวัดนครสวรรค์หลังเสร็จสิ้นพิธีทางบริษัทปตท.ได้เชิญสื่อมวลชนเข้าชมการป้องกันและรักษาความปลอดภัยของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนอำพลจับสอนทิพย์รายงาน นายวัชชัยเกตพันธ์นายอำเภอเมืองกำแพงเพชรนายประจวบทองเสนกำนันตำบลท่าขุนรามและนายประจวบชมพูนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าขุนรามร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านใหม่และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านน้ำโท้งได้ร่วมกันทำโครงการมอบที่นอนลดแผลกดทับที่มีคุณภาพสูงให้กับผู้ป่วยติดเตียงจำนวนสองรายคือนายธรสุขสำราญอายุ หกสิบสี่ ปีและนายสิทธิพัฒน์ภูผวังอายุ สิบเก้า ปีที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงมานานประกอบกับฐานะการเงินไม่ดีจึงไม่สามารถที่จะซื้อที่นอนลมมาบรรเทาอาการเกิดแผลกดทับได้ได้รับการสนับสนุนจากนายสวกฤตปัญญาเรืองนักประดิษฐ์ร่วมกับบริษัท โอ พี เอส ซี Health ที่ได้ออกแบบที่นอนป้องกันลดแผลกดทับซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ที่สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องแผลกดทับในผู้ป่วยติดเตียงซึ่งเป็นการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุได้ดีที่สุดและช่วยลดบุคลากรในการดูแลผู้ป่วยในการพลิกตัวด้วยนายสวกฤตจึงได้นำที่นอนไปบริจาคให้ฟรีช่วยเหลือผู้ป่วยให้พ้นจากความทุกขเวทนา และให้สังคมน่าอยู่ซึ่งทางนายสวกิจจะสนับสนุนที่นอนลดแผลกดทับให้ครอบคลุมทั้งอำเภอและจังหวัดต่อไปสุเทพอินทจันทร์รายงาน นาวาอากาศเอกสมศักดิ์ขาวสุวรรณ รองปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้เป็นประธานส่งมอบโครงการเน็ตประชารัฐให้กับหมู่บ้านที่โครงข่ายอินเทอร์เน็ตพื้นฐานจากภาครัฐยังเข้าไม่ถึงในพื้นที่จังหวัดลำพูน ซึ่งบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน จังหวัดลำพูน เป็นผู้ติดตั้งขยายโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงให้กับประชาชน โดยรองปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมพร้อมคณะได้เดินทางไปรับฟังบรรยายสรุปผลการดำเนินงานที่บริษัท ที โอ ที จังหวัดลำพูน จากนั้นได้เดินทางไปส่งมอบโครงการพร้อมทั้งเยี่ยมเยือนประชาชนและสอบถามปัญหาการใช้งานของประชาชนในหมู่ที่หกบ้านพระบาท ตำบลมะกอก อำเภอป่าซาง หมู่ที่หกบ้านสันมณะ และหมู่ที่แปดบ้านใหม่ ตำบลตันธง อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน นาวาอากาศเอกสมศักดิ์ขาวสุวรรณ รองปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกล่าวว่า จังหวัดลำพูนได้รับโครงการเน็ตประชารัฐจำนวน เก้าสิบสอง หมู่บ้าน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่โครงการเครือข่ายอินเทอร์เน็ตภาครัฐยังเข้าไม่ถึง โดยหลังจากที่ได้ติดตั้งแล้วเสร็จ ประชาชนในพื้นที่จะสามารถเข้าถึงโครงข่ายอินเทอร์เน็ตขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึงเท่าเทียมกันเป็นการยกระดับโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมของประเทศในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงของประชาชน รวมทั้งเป็นการกระจายความเจริญเข้าสู่หมู่บ้าน สำหรับโครงการยกระดับโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ หรือเน็ตประชารัฐตามนโยบายของรัฐบาลที่จะติดตั้งในพื้นที่ที่โครงการเครือข่ายอินเทอร์เน็ตยังเข้าไม่ถึงทั่วประเทศจำนวน สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย หมู่บ้าน โดยจังหวัดลำพูนได้รับการติดตั้งจำนวน เก้าสิบสอง หมู่บ้าน ซึ่งได้ดำเนินการมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยดำเนินการแล้วเสร็จทั้ง เก้าสิบสอง หมู่บ้านในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ สมเพชรลือชา รายงาน จังหวัดนครนายกจัดโครงการปั่นเพื่อชีวิต Sport Tourism Bike for All และปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพใจเกินร้อย ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ห้องประชุมเขื่อนขุนด่านปราการชล ตำบลหินตั้ง อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก นายสุทธิพงษ์จุนเจริญ รองปลัดกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการปั่นเพื่อชีวิต Sport Tourism Bike for All และปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพใจเกินร้อย ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยสมาคมจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ร่วมกับจังหวัดนครนายกและสมาคมสื่อมวลชนเพื่อการท่องเที่ยว ร่วมกันจัดขึ้น ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้ออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพในระยะทาง แปดสิบเจ็ด กิโลเมตร เป็นการแข่งขันเพื่อสะสมคะแนนจำนวน สิบแปด รุ่น สนามที่ สาม โดยมีนักปั่นจักรยานชมรมต่างๆจากทั่วประเทศเข้าร่วมกิจกรรมกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน โดยมีผู้ที่สนใจร่วมเชียร์เป็นกำลังใจให้กับนักปั่นจักรยานเป็นจำนวนมาก สมบัติเนินใหม่ รายงาน ที่ห้องราชนาวีหนึ่งโรงแรมเอวันเดอะรอยัลครุสพัทยา จังหวัดชลบุรี นายกฤษ ธนาวนิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ดอกเตอร์จุฑาธาราชัย ผู้จัดการอาวุโสส่วนงานพัฒนาเครือข่ายไม้ ฝ่ายส่งเสริมการตลาดในประเทศ สำนักงานส่งเสริมจัดการประชุมและนิทรรศการ องค์การมหาชน หรือ ที ซี อี บี และนางสาวชาวนัท สินทุเขียว นายกสมาคมไทยล้านนาสปา ร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายข้ามภูมิภาคลานนาเอ็กโป สองพันสิบเจ็ด ทั้งนี้จังหวัดเชียงใหม่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชน หรือ ที ซี อี บี ในการเพิ่มศักยภาพความเป็นไมซิตี้ในกลุ่ม สี่ จังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่ง ประกอบด้วยจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน และแม่ฮ่องสอน เพื่อเป็นเวทีในการแสดงสินค้าและบริการของกลุ่มจังหวัดดังกล่าว เชื่อมโยงเศรษฐกิจระหว่างภูมิภาคทั่วประเทศ ถือเป็นการพัฒนารูปแบบธุรกิจไร้พรมแดน โดยหวังว่าในงานลานาเอ็กโป สองพันสิบเจ็ด เป็นโมเดลต้นแบบในการกระตุ้นเศรษฐกิจในให้กับภูมิภาคอื่นๆต่อไป ด้านนายกฤษ ธนาวานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเปิดเผยว่าสำหรับงานลานาเอ็กโป สองพันสิบเจ็ด กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ สอง กรกฎาคมนี้ ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบพระชนมพรรษา จังหวัดเชียงใหม่ รวม สิบ วันเต็ม ภายใต้แนวคิดตามรอยพ่อวิถีพอเพียง เพื่อเทิดพระเกียรติพ่อหลวงรัชกาลที่ เก้า โดยภายในงานได้มีการจัดแสดงนิทรรศการย้อนรอยเส้นทางตามพระราชดำริ การออกร้านแสดงสินค้าและบริการ รวมถึงสินค้าโอท็อป และสินค้าจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทั้ง สิบเอ็ด โซน รวมกว่า เก้าร้อย บูธด้วยเช่นกัน สมชายโคตรล่ามแขก รายงาน ศูนย์วิทยุกู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี ได้รับแจ้งจากนายกฤษดาอ่องตัว อายุ ยี่สิบห้า ปี ว่ามีงูเหลือมตัวใหญ่ได้เลื้อยเข้ามาหากินแมวภายในป่าข้างบ้าน ก่อนจะคลายตัวรัดแมว แล้วเลื้อยลงไปในบ่อน้ำร้าง จึงขอให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยจับไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติด้วย ซึ่งจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบนายกฤษดาอ่องตัวผู้แจ้งเหตุการณ์ยังอยู่ในอาการที่ตกใจ พร้อมกับพาเจ้าหน้าที่กู้ภัย ชี้จุดที่งูเหลือมตัวดังกล่าวนั้นลงไปในบ่อน้ำร้าง ที่มีขนาดความกว้าง สอง เมตร ลึก สอง เมตร โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยและชาวบ้านที่มามุงดู ต่างช่วยกันรื้อเศษกิ่งไม้ที่ตกลงไปทับถมเป็นจำนวนมาก ขึ้นมาจากบ่อน้ำร้าง ก่อนใช้อุปกรณ์ซึ่งเป็นท่อ พี วี ซี และเชือกที่ทำเป็นบ่วงคล้องคอไปที่หัวงูเหลือม โดยหลังจากนั้นเวลาประมาณผ่านไป สามสิบ นาที ก็สามารถจับตัวงูเหลือมตัวดังกล่าวได้เป็นผลสำเร็จ ตรวจสอบพบเป็นงูเหลือมขนาดความยาวประมาณ สาม เมตร ก่อนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยจะช่วยกันนำงูเหลือมตัวดังกล่าวใส่กระสอบเพื่อนำปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป ปริญญาเกษราธิกุล รายงาน ที่แปลงปลูกฟักทองของนางอุบลส้มตั้น อายุ ห้าสิบ ปี หมู่ที่ หก ตำบลท่าบอน อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา เป็นเกษตรกรที่ได้รับปัจจัยการผลิตตามโครงการส่งเสริมการปลูกพืชระยะสั้น หลังน้ำลดเพื่อเพิ่มรายได้ของจังหวัดสงขลา ได้นำญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านมาช่วยกันเก็บผลผลิตฟักทองส่งขาย ให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่มารับซื้อถึงหน้าแปลงปลูกฟักทองจำนวน สี่จุดห้า ตัน ราคากิโลกรัมละ หก บาท โดยทำการเก็บฟักทองปลูกทั้งสองแปลงในพื้นที่ แปด ไร่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ต้น ในวันนี้เป็นการเก็บรอบแรก โดยน้ำหนักฟักทองที่เก็บขายอยู่ในวันนี้อยู่ที่ สามถึงเจ็ด กิโลกรัมต่อผล และทางแม่ค้าก็จะมารอรอบที่สองอีก สิบ วัน จำนวน สี่จุดห้า ตัน ยังคงยืนราคาอยู่ที่ราคากิโลกรัมละ หก บาทเหมือนเดิม ส่วนสาเหตุในช่วงนี้ที่ฟักทองราคาตกต่ำ เนื่องจากเกษตรกรที่ได้รับปัจจัยการผลิตจากโครงการส่งเสริมการปลูกพืชอายุสั้นหลังน้ำลด เพื่อเพิ่มรายได้ตามที่จังหวัดสงขลาอนุมัติงบประมาณ หนึ่งล้านเก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท ในโครงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเร่งด่วนของประชาชนในจังหวัดสงขลา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยจังหวัดสงขลาได้จัดซื้อเมล็ดพันธุ์แตงโม ข้าวโพดหวาน ฟักทอง ถั่วเขียว และปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 มอบให้กับเกษตรกรในพื้นที่ สี่ อำเภอคาบสมุทร สทิงพระ ที่ผ่านมาเกษตรกรได้นำเมล็ดพันธุ์ที่ได้รับแจกไปปลูกพร้อมกันในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยเฉพาะฟักทอง เมื่อผลผลิตออกมาพร้อมกัน ก็จะทำให้ฟักทองนั้นล้นตลาด ราคาตกลงมาเหลือกิโลกรัมละ หก บาท เกษตรกรจึงจำเป็นต้องขาย เพราะครบกำหนดระยะเวลา แปดสิบถึงเก้าสิบ วันเก็บเกี่ยวผลผลิต ปรีชาสถิตเรืองศักดิ์ รายงาน ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่สวนปาล์มน้ำมันพนากิจ หมู่ที่ หก บ้านทุ่งล้อ ตำบลทรายขาว อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ ซึ่งมีสองพี่น้องรุ่นเจเนเรชั่น สาม ที่ดูแลสวนปาล์มพนากิจ จำนวน สามพัน ไร่ต่อจากรุ่นคุณพ่อและคุณตา คือดอกเตอร์ชนะสิทธิ์ธนทวี และนางสาวเกศศิรีธนทวีได้นำแนวคิดใหม่ๆในการพัฒนาจัดการสวนปาล์มน้ำมันแห่งนี้ เริ่มจากการให้คนงานหันมาตัดปาล์มที่สุกมากขึ้น วิธีสังเกตง่ายๆ ปาล์มสุกพร้อมตัด ต้องมีลูกร่วงใต้โคนจึงจะค่อยตัด ดอกเตอร์ชนะบอกว่าตนเข้ามาดูแลสวนปาล์มพนกิจอย่างจริงจังเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งรับนโยบายของจังหวัดกระบี่ ตนอยากเห็นอาชีพเกษตรกรชาวสวนปาล์มนั้นมั่นคง จึงเริ่มจากการให้ความรู้คนงานอย่างซ้ำๆ ให้คนงานซึมซับเพื่อให้การตัดปาล์มสุกทุกทลาย นายสมศักดิ์สินชัย อายุ ห้าสิบห้า ปี ผู้จัดการสวนปาล์มพนากิจ บอกว่าคนงานในสวนปาล์มนี้กว่า ห้าสิบ ชีวิต ได้หันมาตัดปาล์มคุณภาพทำรายได้ให้คนงานเพิ่มมากขึ้น จากเดิมเคยตัดปาล์มได้ค่าจ้างวันละ สี่ร้อย บาท หากตัดปาล์มคุณภาพได้เปอร์เซ็นต์น้ำมันสูงขึ้น ทางสวนปาล์มพนากิจก็จะเพิ่มให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้เงินเพิ่มไปตันละ หนึ่งร้อย บาท ทุกวันนี้คนงานที่สวนปาล์มพนกิจมีชีวิตความเป็นอยู่ที่มีความสุขสบายกว่าเดิม เพียงแค่ตัดปาล์มสุกทุกทลายก็ทำให้ได้เงินเพิ่ม ถ้าทุกคนตัดปาล์มสุกทุกทลายจะเกิดความมั่นคงกับอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มบ้านเรา มโนธรรมใจหาร รายงาน พลโทปิยวัฒน์นาควานิชแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่เป็นประธานในพิธีเปิดหมู่บ้านไก่และหมู่บ้านปลาตามแผนงานขับเคลื่อนงานเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ ในโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนตามนโยบายของรัฐบาลณ บ้านบ่อน้ำร้อน ตำบลตาเนาะแมเราะ อำเภอเบตง จังหวัดยะลา โดยมีพลตรีสมพลปานกุล ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลา นายดำรงดิศกุล นายอำเภอเบตง หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่ร่วมต้อนรับ พลโทปิยวัฒน์นาควานิช แม่ทัพภาคที่สี่ กล่าวว่าการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ รัฐบาลได้กำหนดโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนในการพัฒนาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เป็นพื้นที่เศรษฐกิจเฉพาะโดยกระตุ้นให้เกิดการลงทุน ซึ่งเมืองเบตงจังหวัดยะลาเป็นหนึ่งในเมืองต้นแบบมีการพัฒนาพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ดังนั้นการปรับทรัพยากรที่มีอยู่แล้วในพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไก่พื้นเมืองเบตงและปลากือเลาะซึ่งหาได้เฉพาะในพื้นที่นี้ให้เป็นธงหลักในการผลักดันส่งเสริมให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบและขยายผลให้พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ได้นำมาเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนรวมกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ให้มีความเข้มแข็งเพิ่มศักยภาพในการเพาะเลี้ยงการแปรรูปและการจำหน่ายกฤษพันธ์ เรืองพิกุลรายงาน ชื่นชมผู้ใหญ่บ้านสายในตำบลพรุดินนาอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่น้ำใจงามควักเงินส่วนตัวซื้อหินปูนทรายมาซ่อมถนนที่ชำรุดในหมู่บ้านปีละสองครั้งตลอดระยะทาง สองจุดห้า กิโลเมตรเผยว่าทำมานานกว่าเจ็ดปีหวังให้ชาวบ้านนั้นสามารถสัญจรได้สะดวกสบายรวดเร็วทันใจดีกว่าให้ชาวบ้านนำต้นมะพร้าวมาปลูกประชดนายสุชาติเครือจันทร์หรือผู้ใหญ่เล็กอายุ สี่สิบเอ็ด ปีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกบ้านสายในตำบลพรุดินนาอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นำลูกบ้านจำนวนประมาณสิบคนมาช่วยกันซ่อมแซมถนนสายพรุดินนาแผ่นดินเสมอตำบลพรุดินนาหลังมีสภาพชำรุดทรุดโทรมเป็นหลุมเป็นบ่อโดยการซ่อมแซมถนนแต่ละครั้งผู้ใหญ่เล็กไม่ได้ใช้งบประมาณของรัฐบาลแม้แต่บาทเดียวแต่จะใช้งบประมาณส่วนตัวในการซื้อวัสดุก่อสร้างเช่นหินปูนทรายโดยจะมีการระดมชาวบ้านมาช่วยกันซ่อมแซมคนละไม้ละมือจนเป็นที่ชื่นชมของชาวบ้านขณะที่ชาวบ้านเองก็มาช่วยเหลือด้วยความเต็มใจนับเป็นตัวอย่างที่ดีของผู้นำชุมชนเป็นที่ชื่นชมของชาวบ้านโกเมศมากผลรายงาน
พ่อ ระวังนะพ่อ พ่อ แม่ จะไปไหน
พ่อครับแม่ครับลูกชาย
ต้องลูกเดี๋ยวแม่ทำเองนะลูกเดี๋ยวเสื้อเปื้อน
น้อมรำลึกร่วมตามรอยพ่อหลวงรัชกาลที่เก้า จากสิ่งที่พ่อทำคำที่พ่อสอนสู่ละครรักพ่อ
พี่จะพาดาวมาลำบากกว่าเดิมหรือเปล่าพี่
เดี๋ยวหนูจะดูแลพ่อเองจ้ะ
ทางหน่วยงานอ่ะเขากำลังทำเรื่องให้เอ็งอ่ะเป็นคนไข้ในพระบรมราชูปถัมภ์
เราจะทำตามคำที่พ่อสอนไว้